วันนี้นะครับเดี๋ยวหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดแปลงเพศในน้องแมวเพศผู้ หรือที่เรียกว่า perineal urethrostomy ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่น้องแมวนั้นได้รับการเกิดอุบัติเหตุ จนกระทั่งมีผลทำให้ท่อปัสสาวะนั้นเกิดการฉีกขาด จนมั่นใจว่าน้องแมวนั้นไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะออกมาจากนอกร่างกายได้ จึงจำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดเอาอวัยวะเพศออก และทำการเปิดปลายท่อปัสสาวะใหม่ ซึ่งแต่ถ้าสาเหตุนั้นเนี่ยมาจากการเป็นนิ่วหรือเกิดจากปัญหาท่อปัสสาวะตีบแคบตรงนี้เนี่ยหมอจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำการผ่าตัดแปลงเพศเพราะอะไร แล้วผลข้างเคียงที่ตามมาหลังจากที่มีการผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนี่ยมีอะไรได้บ้าง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ 1. ในกรณีถ้าเราจะทำการผ่าตัดแปลงเพศนะครับ เราควรจะต้องมีการตรวจสอบให้มั่นใจ ด้วยวิธีการฉีดสารทึบรังสีเข้าสู่ทางเดินปัสสาวะ เขาเรียกเทคนิคนี้ว่า urethrography ซึ่งเจ้าสารทึบรังสีตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวตรวจพยาธิสภาพของท่อทางเดินปัสสาวะ อย่างกรณีเคสแรกนะครับ ปรากฏว่าสารทึบรังสีตัวนี้เนี่ยสามารถเดินทางจากท่อปัสสาวะเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะโดยตรงได้ โดยที่ไม่มีการรั่วซึมหรือมีการอุดตัน แต่จากภาพเอ็กซเรย์อันที่2นะครับ ปรากฏว่ามีการรั่วซึมตรงบริเวณท่อทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นในกรณีเคสที่2ตรงนี้นะครับ เราจะมั่นใจและก็แนะนำว่าสมควรที่ต้องทำการผ่าตัดแปลงเพศด้วยวิธีการเปิดปลายท่อปัสสาวะใหม่นั่นเอง 2. ถ้าแมวของเรานะครับได้รับการยืนยันโดยคุณหมอว่าสมควรได้รับการผ่าตัดแปลงเพศ ตรงนี้ให้เราถามคุณหมอตรงๆไปเลยนะครับว่าสาเหตุที่น้องแมวของเราฉี่ไม่ออกเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าคำตอบของคุณหมอนะครับบอกว่าสาเหตุเกิดจากนิ่วหรือจะเป็นการป่วยทางเดินปัสสาวะแบบเรื้อรัง ตรงนี้หมอแนะนำนะครับให้ทางเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะถามหา second opinion หรือ third opinion ของคุณหมอท่านอื่นๆได้นะครับ เพราะในความเห็นส่วนตัวของหมอแล้วเนี่ยการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ แต่ถ้าเกิดเรารู้ที่สาเหตุแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกลับไปแก้ที่ต้นเหตุได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าสาเหตุมาจากนิ่ว หลังจากที่มีการสวนท่อปัสสาวะ แล้วก็มีการระบายเศษนิ่วไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนอาหารให้เป็นอาหารสูตรลดนิ่ว อย่างเช่น สูตร urinary หรือจะเป็นสูตรเอสทับโอได้ ซึ่งหมอเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอาหารสูตรลดนิ่วในน้องแมว ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ถ้าสาเหตุนั้นมาจากท่อปัสสาวะตีบตันที่มีสาเหตุมาจากความเครียด ตรงนี้หมอเองก็จะมียาที่จะช่วยคลายกล้ามเนื้อของท่อปัสสาวะ แล้วก็ยาคลายเครียดในน้องแมว เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวหมอจะแนะนำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ หมอเองนะครับก็เคยเกือบจะมีเคสน้องแมวที่ได้รับการผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วถึง2เคสด้วยกัน อย่างเคสแรกนะครับ เป็นน้องแมวที่ทำการรักษาด้วยการสวนท่อปัสสาวะนาน 4-5 ครั้ง หลังจากที่ถอดท่อออกประกอบกับการให้กินอาหารสูตรโรคนิ่ว พฤติกรรมการเข้าห้องน้ำบ่อยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวหมอก็เลยตัดสินใจที่จะส่งเคสเนี่ยไปที่โรงพยาบาลสัตว์ เพื่อทำการผ่าตัดแปลงเพศ ผลปรากฏว่าคุณหมอที่นั่นก็ยังทำการรักษาด้วยการสวนท่อปัสสาวะคาไว้ แต่ว่าคาไว้นานขึ้น หลังจากที่ถอดท่อออกก็อีกเช่นเดิมนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวก็ยังไม่หายไป สุดท้ายแล้วก็ไปจบในเรื่องของการอัลตราซาวด์พบว่ามีก้อนนิ่วขนาดเล็กๆนะครับประมาณ 4-5 ก้อน ซึ่งไม่สามารถที่จะระบายออกได้ทางท่อสวนปัสสาวะ จึงได้รับการผ่าตัดด้วยการเอานิ่วออก หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วประกอบกับการให้กินอาหารสูตรลดนิ่ว ผลปรากฏว่าพฤติกรรมของน้องแมวที่เข้าห้องน้ำบ่อยก็ไม่กลับมาเป็นอีก เคสที่ 2 นั้นมีปัญหาในเรื่องของการฉี่กระปิดกระปอยอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบนิ่ว เพราะได้รับการกินอาหารสูตรควบคุมนิ่ว สุดท้ายก็ไปจบในเรื่องของการกินยาคลายกล้ามเนื้อ และก็ยาคลายเครียด เพราะที่บ้านของเจ้าของนั้นเนี่ยมีน้องแมวไว้หลายตัว ที่ได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะครับ หมอจะมาบอกว่าปัญหาทางเดินปัสสาวะในน้องแมวเพศผู้นั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจบในเรื่องของการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดแปลงเพศเสมอไปนะครับ ถ้าเราได้รับการรักษาให้ถูกจุด แล้วก็รู้สาเหตุให้แน่ชัด 3. ถ้าแมวของเรานะครับได้รับการยืนยันว่าควรจะต้องทำการผ่าตัดแปลงเพศ ข้อดีก็คือ 1. ลดโอกาสการเสียชีวิต เพราะแมวจะสามารถขับถ่ายปัสสาวะได้เลย 2. ลดโอกาสเสี่ยงของการเกิดไตวายระยะเฉียบพลันที่มีสาเหตุมาจากท่อปัสสาวะอุดตันนั่นเองนะครับ แต่ผลข้างเคียงที่ตามมานะครับ 1. มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะได้ เนื่องจากแมวจะสามารถขับถ่ายปัสสาวะได้ตลอดเวลา 2. ผลจากการที่น้องแมวนั้นไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะได้ ย่อมส่งผลทำให้เกิดปัญหาผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากฉี่กัดนั่นเองนะครับ 3. ในบางเคสนะครับ เราจะพบว่าแมวบางตัวอาจจะเกิดปัญหาท่อปัสสาวะอุดตัน อันเนื่องมาจากการเกิดพังผืดขึ้นภายในนั่นเองนะครับ หมายความว่าปัญหาทางเดินปัสสาวะในแมวเพศผู้นั้น อาจจะไม่ได้จบในเรื่องของการแปลงเพศอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะต้องติดตามผลการรักษาในระยะยาวที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นต่อไปนั่นเอง 4. ข้อควรระวังและก็การดูแลแผลหลังผ่าตัดนะครับ 1. ควรจะต้องใส่คอลล่าทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องแมวเนี่ยมีการเลียแผลและป้องกันการดึงท่อสายปัสสาวะออกมา 2 นะครับก็คือช่วงนี้นะงดใช้ทรายแมวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเศษทรายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปติดอยู่ที่บาดแผลส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อ และก็การอักเสบตามมาได้ 3 เลยนะครับก็คือกักบริเวณชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ เพื่อลดการเคลื่อนไหว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวสายท่อปัสสาวะเนี่ยจะเกิดการหลุดออกมาได้ 4 นะครับก็คือพาไปพบคุณหมอเพื่อทำการล้างแผลแล้วก็ดูบาดแผลเป็นระยะระยะ แล้วก็ 5 นะครับ กินยาให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตามที่คุณหมอได้จัดไว้ให้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ 6 ก็คือ ควรจะต้องปรับสูตรอาหารตามที่คุณหมอแนะนำไว้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับการผ่าตัดแปลงเพศในน้องแมว เป็นยังไงกันบ้างครับ โดยส่วนตัวของหมอแล้วเนี่ยหมอไม่ค่อยสนับสนุนวิธีการนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรเลย เพราะว่าในช่วงสมัยตอนที่หมอจบมาใหม่ๆนั้นเนี่ย การผ่าตัดแปลงเพศเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำกันเป็นประจำเป็นรูทีน แต่พอเราจบมาทำงานได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า การแก้ไขที่ต้นตอหรือสาเหตุเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดชนิดนี้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น การปรับเปลี่ยนสูตรอาหาร การปรับสิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงดู หรือจะเป็นการให้ยาก็ตามนะครับ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญจริง ๆ อย่างเช่น มีปัญหาเรื่องของท่อปัสสาวะเกิดการฉีกขาด หรือเกิดการรั่วจากอุบัติเหตุ หรือจะเกิดการอุดตันที่ท่อปัสสาวะแบบถาวรเนี่ย ตรงนี้หมอก็แนะนำให้ทำการผ่าตัดนะครับ เพื่อช่วยชีวิตของน้องแมวเอาไว้นะครับ จากเคสที่หมอได้รับมาในกรณีถ้ามีการฉี่กระปิดกระปอย หรือว่าฉี่ไม่ค่อยออกนะครับ ก็ยังไม่มีตัวไหนนะครับ ที่ต้องได้รับการผ่าตัดแปลงเพศเลย ก็ฝากเอาไว้พิจารณากันต่อไปนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย